เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางเทียบจุฑาขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุดรธานี เขต 10 พรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะดิฉันขอมีส่วนร่วมอภิปราย รายงานของผู้สอบบัญชีและรายงานการเงินสำหรับปีสิ้นสุด วันที่ 30 กันยายน 2560 และรายงานการประเมินผลการใช้จ่าย เงินและทรัพย์สินสำหรับการสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2564 ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ท่านประธานคะตามที่ ผู้ชี้แจงนะคะโดยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและก็ คณะกรรมการตัวแทนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ชี้แจงดิฉันมีข้อสังเกต 2-3 ประเด็นนะคะดังนี้ค่ะท่านประธานคะดิฉันเข้าไปดูกองทุน พัฒนาพรรคการเมืองที่จัดสรรให้พรรคการเมืองนะคะดำเนินการซึ่งมีวัตถุประสงค์ช่วยเหลือสนับสนุนและพัฒนาพรรคการเมืองให้เป็นสถาบันทางการเมืองที่ยั่งยืนและก็สร้างพรรคการเมืองให้และสาขาให้มีความเข้มแข็งให้มีเครือข่ายสถาบันพรรคการเมือง ให้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นจะเห็นว่ากองทุนนี้เป็นกองทุนที่มีภารกิจที่สำคัญจะต้องสร้าง การปกครองการดำเนินการต่างๆให้เป็นระบอบประชาธิปไตยนะคะดิฉันเห็นว่าการจัดสรรงบประมาณนี้ไม่ค่อยสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ ดิฉันจึงขอเรียนถามท่านประธานผ่านไปยังผู้ที่ชี้แจงและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะคะว่าจะมีทางเป็นไปได้หรือไม่คะ ที่จะเพิ่มงบประมาณให้กับกองทุนพัฒนา การเมืองนะคะเพื่อจัดสรรให้พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยได้ดำเนินการอย่างเหมาะสมยิ่งขึ้นเพื่อให้พรรคการเมืองให้มีความเข้มแข็งนะคะเพื่อสามารถทำตามอุดมการณ์ที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะคะท่านประธาน แล้ว ท่านได้เคยจะนำงบประมาณรายจ่ายของแต่ละปีเนี่ยของกกต.เนี่ยมาใช้สนับสนุน พรรคการเมืองเพิ่มขึ้นอีกไหมคะ นะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ดิฉันจะขอ เรียนถามท่านประธานผ่านไปยังผู้ที่ชี้แจงนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาค ภาษีที่พี่น้องประชาชนตั้งใจจะบริจาคสมทบและช่วยเหลือพรรคการเมืองนะคะที่เขารัก เขาถึงบริจาคให้พรรคการเมืองของเขา โดย ไม่ผ่าน พรรคการเมืองค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะถามว่าถ้าการบริจาคเนี่ยผ่าน ไม่ผ่านกกต.เนี่ยจะมีเงื่อนไข หรืออย่างอื่นได้หรือไม่คะไม่ผ่านกกต.เนี่ยจะมาผ่านบริจาคพรรคการเมืองโดยตรงนี้ได้ไหมนะคะมีเงื่อนไขยังไงดิฉันก็ขอฝากทางท่านสตง.นะคะได้แนะนำให้กกต.ได้เสนอ แก้ไขกฎหมายหรือระเบียบการปฏิบัติหรือเงื่อนไขการใช้เนี่ยลดลงได้ไหมเพื่อให้มันสอดคล้อง ของพรรคการเมืองเพื่อสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนได้อย่างอิสระนะคะ อีกประเด็นนึงค่ะท่านประธานคะจากรายงานฉบับนี้ดิฉันได้เข้าไปดูหมายเหตุที่ 27 คดีฟ้องร้องค่ะท่านประธาน โดยเฉพาะส่วนที่สำนักงานการเลือกตั้งหรือกกต.ที่ถูกฟ้องซึ่งท่านได้ตั้งงบประมาณในส่วนนี้ไว้ 237 ล้านบาททั้งคดีการปกครอง 5 คดี และคดีแพ่งอีก 5 คดีดิฉันขออนุญาตเรียนถาม ท่านประธานผ่านไปยังผู้ที่ชี้แจงและสำนักงานการเลือกตั้งหรือกกต.นะคะว่าคดีต่างๆที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนี่ยสำนักงานการเลือกตั้งแล้วก็แพ้คดีแล้วนะคะ ได้มีว่าสำนักงานการเลือกตั้งหรือกกต.เนี่ยวางแนวทางการฟ้องหรือไล่เบี้ยเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติ ที่เกิดความเสียหายนะคะไม่ว่าจะกระทำแบบจงใจหรือประมาทเลินเล่อ นะคะตามพระราชบัญญัติความรับผิดชอบ และ ละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 ไว้อย่างไร และที่ผ่านมาสำนักงานการเลือกตั้งได้ไล่เบี้ยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เกิดความเสียหายมาแล้วจำนวนเท่าไหร่คะนะคะรวมคดีการเลือกตั้งที่เป็นโจทก์ฟ้องเรียกค่าเสียหายทั้งหมด20 คดีค่ะมีทุนทรัพย์ที่ ตามที่ฟ้อง 3,000 กว่าล้านบาทนะคะดังนั้นดิฉันก็ขอฝากท่านประธานผ่าน ไปยังผู้ชี้แจงหรือสำนักงานกกต.ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ